อ่า
อ้าวเริ่มครับ
อ่ะต้องสวัสดีก่อนมา
ฮะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เก้าเก้าพามาดูต้นกล้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ แล้วก็ ให้มีคนกลัวครับ
เอออันนี้อะไรครับลูกอันนี้ มาพามาดูหน่อย
มาดูหน่อยครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับลูก
มันก่อน
ฮะ
มันก่อน
ปี
<laughs>
ปี
<laughs> ปีกล้วย
ปีกล้วย
เอ้ยกล้วย
ปีกล้วย
อ่า โอ้แล้ว แล้วอันนี้คืออะไรครับ แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย นี่นี่อันนี้คืออะไร
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยอ๋อ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรอะครับ
นี่ ปี
ปีกล้วยเหรอครับ
ปีกล้วย
อ๋อ แล้วลูกกล้วยอะครับ หมากหมาก
ใช่
ไหนไหนกล้วยอยู่ไหน
กล้วย หมากกล้วยอยู่ไหน
มากล้วย
ตัวกล้วยมันอยู่ไหน
กล้วยอยู่ไหน
ไหนหมากมัน
หมามัน
หมากมันอยู่ไหนหมาก
กล้วย
โอ้โห
นะไปพาไปพาไปดู
อันนี้ใช่ไหม
พาไปดู
ไปดูครับ
อืม
ไหนครับ
น้องก้าวเคยกินกล้วยหรือยังครับ
ยังไงอ่ะ
โอ้กล้วยมีรสชาติยังไงครับ น้องเก้าเก้า
กล้วยมันเป็นรสชาติยังไงลูก รสชาติยังไง
<laughs> โอ้โห โอ้โห อันนี้กำลังทำท่าทางกับตอนกิน
โอ้รสชาติโอ้
ใช่ไหม อะไร
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมาก
มันนัว
ใช่
ทำอร่อยมากมาหันหน้าใส่กล้อง
มันนัว ต้องบอกว่าอร่อยนัวมาก
ตรงมาก
นัวมากเลย
ว่าไป
ไปเลย
โอเค
คือกล้วยน้ำว้า
มันคือ มาดำน้ำไหม
อ๋อกล้วยเหยียบน้ำปะ